คำแนะนำที่ใช่ที่สุด สำหรับการใช้ชีวิตให้มีความสุขแบบง่ายๆค่ะ จะเห็นว่าชีวิตของเรา จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปากท้องเนาะ เพราะว่า รายได้กับรายจ่ายมันไม่สมดุลกัน หลายๆคนก็เกิดความเครียดวิตกกังวล ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย หลายๆอย่างทำให้เกิดความเครียด ไม่สบายใจ ใครมีอาการแบบนั้นบ้างคะ ถ้าใครมีอาการ ไม่สบายใจให้กด1ค่ะ การใช้ชีวิตของเราจึงต้อง ทำให้ทุกๆวันนั้นมีความสุข การที่จะทำให้ทุกๆวันนั้นมีความสุข เราจะทำอย่างไรบ้าง ข้อที่1เราควรใช้ชีวิตของเรานั้นให้มีความสุขในทุกๆวัน ประกอบอาหารด้วยตนเองทำอร่อยจังเลย ทุกคนกินอิ่มหนำสำราญ มีความสุขจังเลยวันนี้กินอาหารอร่อยอร่อย หรือวันนี้เราเดินทางไป ข้างนอก ขับรถไป พอดีทำไมโชคดีจังเลย มีที่ว่างจอดรถ นี่เราก็มีความสุขแล้ว ให้เรามีความสุขในแต่ละวัน เพราะถ้าเรามีความสุขในแต่ละวันได้ เราก็จะทำให้ทุกๆวันเรามีความสุข ข้อที่2เราไม่ต้องมีเงื่อนไข ในการที่จะมีความสุข บางคนจะมีเงื่อนไขว่า เราต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆ เราถึงจะมีความสุข ถ้าเรามีรถคันสวยมาขี่ เราคงมีความสุข วางเงื่อนไขไว้ตลอด แต่ณปัจจุบันนี้ บ้านหลังที่เราอยู่ มันสร้างมาด้วยน้ำมือของเรา ให้เรามีความสุข นี่แหละค่ะ หรือรถคันที่เราขี่ปัจจุบันแม้มันจะเก่าหน่อย แต่มันก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยาก เป็นเพื่อนเพื่อนร่วมใจเรามาตั้งนาน มันจะพาเราไปได้ทุกๆที่ที่เราอยากจะไป เราอยากไปไหนก็ยังขี่รถคันเก่า ข้อที่3ก็คือเราต้องเห็นคุณค่าของสิ่ง ที่เรามีอยู่ณปัจจุบัน ไม่ใช่ เราจะมองแต่อนาคต อยากจะมีอยากจะเป็น พอมันไม่เป็นไม่ได้ เราก็ไม่มีความสุข เราจึงต้อง อยู่ในปัจจุบันก็คือบ้านของเรา เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง มองเห็นคุณค่าหรือว่าสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในบ้านของเรา รูมันมีคุณค่ามาก เสื้อผ้าแม้มันจะ ดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่มันก็เราใส่แล้วเราดูดี มันก็รู้สึกมีความสุขแล้วค่ะ ให้มีความสุขในแต่ละวันกับสิ่งของที่มีอยู่ในตัวเรา กับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา ความสุข การยิ้มให้กัน เจอหน้ากัน ก็มีความสุขแล้วค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ ฟังแล้วมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สนใจสาระดีๆ ติดตามเพจครูถาออนไลน์ Makeover นะคะ ขอบคุณมากค่ะ